ต้นกล้วยเป็นต้นเลยนี่ มา พอดีเลยกล้วยบนสุกพอดี โอ้ยไปเบิดเลยครับผม เดี๋ยวไปติดตามพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดแนวไหนครับ แทงครับผมขั้นตอนนี้ แทงเข้าไป โอ้ยมันของเด็กน้อยเล่นตัวนี่ ของเด็กน้อยนั่งเล่นตัวนี่ สูงแล้วเนาะมาไอเอาไปวัดเอาไปวัดโอ้ยสูงพูด
หลามเขมร
พี่น้องครับผม สวัสดีครับผม มารายงานตัวกับเตาหน้าครับผมมือนี้ กินปลาเบื่อแล้วครับไปเมาปลาห้าร้อยขาดทุนครับผม เออ ดีแน่บ่ได้ซ่อมเครื่อง เพราะขโมยไปคืนเพิ่นครับผมเอาไปคืนแบบบ่บอก <laughs> ของพระ
นี่จะทำพวก
เครื่องสูบน้ำพระครับผม ป่านนี้ลูดตูไปพูดนี่
มีแต่ของชั่วๆที่ต้อง
<laughs> ลูดตูไปพูดนี่ครับว่าเครื่องพังครับผม <laughs> ไม่ได้บอก หันมาทางนี้ครับ มือนี้จะเฮ็ดข้าวหลามครับผมเมื่อกี้บอกว่ายังก็ ข้าวหลามข้าวเหนียวโอ้ไม่แม่นข้าวหลามข้าวเหนียวข้าวหลามเขมร
ข้าวหลามเขมร
เสียดข้าวหลามเขมรครับผม
ดูเด้อครับ
ติดตามว่าเพิ่นสิใส่อิหยังแน่ครับผมข้าวหลามเขมร
วง
รอตอนนี้รอกำนันมาเฮ็ด มะพร้าวอ่ะ ขูดมะพร้าวผ้ามะพร้าว กำนันรับปากว่าจะเฮ็ดจะทำแม่นบ่นี่มะพร้าว
ใช่ใช่
แต่ว่าพูมาอยู่
ยังไม่ยังยังไม่โพ่ครับยังไม่
โอ้ย บ้องข้าวหลามเรียบร้อยแล้วครับ โอ้หลายอันตัวนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสี่ข้านนับโซ่นับดอก <laughs> พี่น้องนี่ เห็นว่าขัดเผาเบิ้ลนี่ก็ห่วย กินอยู่หา ครอบครัวกับบ่เบิดนะครับนี่
ทำทำแบงทำแบง
โอ้ทำแบงครับผม <laughs> แต่ว่าจักจะกินได้บ่ได้บ่รู้ครับ <laughs> เอาติดตามครับผมขั้นตอนต่อไปหากำนันมาพาพาวครับ <laughs>
ไม่เป็นไรดูไก่ด้วยนะ
รอกำนันบ่ไหวหรอกครับพี่น้อง จัดเลยครับ พาแล้วก็ขูดเลยครับที่จริงว่าจะพาไว้ถ่ากำนันนะครับผม พาแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนึงก็บ่เห็นภูครับ
จัดเอง
จัดเองเลยครับเตาหน้าผม <laughs> ตอนนี้กำนันผมจะเห็นหยังในภาวะครับผมตั้งแต่ <laughs> เครื่องสูบพระพังครับ <laughs> บ่มีความมั่นใจแล้วครับตอนนี้ เห็นหยังกระยานจะผิดพลาดครับ <laughs> ตั้งๆที่พระก็ยังจับบันไดนะครับว่าเกิดเพราะไผ <laughs> จัดไปเฮ้าตอนหน้า
อืมนั่นแหละ ทีเดียวเลย
อืม
ใส่ทั้งในทั้ง กาบเลย
พี่น้องครับผม สูตรของเพิ่นเฮ็ดครับทั้งพี่เพิ่นสิเอาต้นกล้วยไป ไปค้ำแท่นเหล็กแท่นไม้ครับผม ตัด <laughs> ต้นกล้วยเป็นต้นเลยนี่ มา
เป็นคือเลยนี่
พอดีเลยกล้วยเพิ่นสุกพอดี มา
ต้องเอาต้นกล้วยแล้วไปเรียงเนาะกันในเนาะ
ครับ เอาคือนั่นขาดเถอะ
มันติดตัวไหนนี่
โอ้ย โมหักเลยเนาะ นี่ผู้ใดจะเอาใบไปควายนี่ ใบมันน่ะ
ใบมันไม่ ใบมันไม่ต้อง
เออเอาไปนั่นบ่โอ้ยไปเบิดเลยครับผม เดี๋ยวไปติดตามพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดแนวไหนครับเอาต้นกล้วยไปเลี้ยง
อ๋อพอแล้ว พอพอแล้ว
กำนันมาแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> ไปเพิ่นสิเฮ็ดหยังกำนันมีหน้าที่หยังบัดนี้
อ๋อ
คั่นบักพร้าว คั่นเอาเออคั่นเดี๋ยวคั่นน้ำบักพร้าวครับผม นี่ มาหัวแล้วครับผมกำนันเดี๋ยวกำนันสิจัดการเพิ่นว่าครับ ที่จริงผมว่าจิถ่ายกำนันเฮ็ดขั้นตอนนี้อยู่แล้วครับ เบิ่งทรงก็คือสิบ่เป็นตาถ่ายครับผมผมจะข้ามขั้นตอนนี้เลยครับผม <laughs> บ่บีบบ่นวดบ่ขันเลยเว้ย เอาพี่น้องครับผม แค่นี้แหละครับบ่ต้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นโดนหรอกครับผม เออ เดี๋ยวพระอีน้ำจับเพิ่นได้ว่าเพิ่นอยู่ไส <laughs> เอาเครื่องสูบน้ำไปส่งแล้ว <laughs> ติดตามขั้นตอนไปครับผม อืม เครื่องสูบไปส่งเขาเจ้าหรือเปล่าเครื่องสูบ ฮะเครื่องสูบน้ำไปส่งส่งถึงบ้านส่งถึงที่เขาหรือยัง อยู่ไหนอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้ไปส่งอยู่ <laughs> เครื่องสูบน้ำไม่ได้ไปส่งอยู่ครับผม <laughs> งานเขาแล้ว แห้งครับผมขั้นตอนนี้ แห้งเข้าไป โอ้ย เฮ็ดจังได๋เนาะบาด โอ้ยมันของเด็กน้อยเล่นตัวนี้ ของเด็กน้อยนั่งเล่นตัวนี้
สูงบ่
สูงแล้วเนาะมาไอเอาไปวัดเอาไปวัดโอ้ยสูงพูด เอาไปเทียบเลยตัดขาออก แต่ผมว่าถ้าตัด ต้องถอดออกดิ
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ได้มันต้องถอดออก
ถ้ามันตื้อแท้ นี่นะ วิชาคนโหด
เปลี่ยนแผนครับ ขายาวเกินไป บองคำลามสันๆหนึ่ง <laughs> ถ้ามันตัดสันแต่ที่แรกครบเลยเนี่ยไม่ต้องไม่ไพ่ใส่เลยเนาะ
แทงไหม
แทงหูเก่ามันเนี่ยล่ะ กูแทงหูไม่หลบอย่างล่ะ
แทง
จะบ่หลวมบ่ ฮะ เอาตั้งขึ้นมาดูความสูงส่ำใดบัดนี้
คือตอนนี้
เอาไปใส่ลงดูเอา <laughs> สิหลุดอยู่ <laughs> นั่นละ
พอละพอละ
ฮะ
พอละ
โอ้ยบ่ให้ตัดสั่นๆสั่นๆบ่เสียผม <laughs> ว้า
นี่เด็กร้านเหรอ
จะได้กินฝีมือกันนั่นอีครับผม กอกแล้ว
พอดีเลยเด็กร้าน
<laughs> ใส่ ออกไป คืออ่อนน้อยตากันเมื่อกี้นั่นแล้ว
เอาใหญ่ตักมันไม่เข้ารู
<laughs> รสชาติพอดีเลยไปชิมบ่น้ำมันน่ะชิมไปชิมไป
ชิมแล้ว
เป็นจังไหนหวานเปรี้ยวเค็มมัน
อืมโอ้
ใส่ชูรสบ่นี่
มันจน
ใส่ชูรสบ่
ว้า
ว้าว ยัง ผู้ใดปรุงรสกำนันสายหนาเลยชิมแล้วเมื่อกี้นี่ <laughs> พี่น้องสายหนาโอ้ชิมมังแมงนัวรสชาติเพียงใดก็ <laughs> พี่น้อง ก็ชิม ชิมเลยแล้วสายหนาเมื่อกี้นี่ครับผมเสียบแนวไหนบุญนี่
ไอ้น้ำมันเยอะ
กำนันไล่หนีครับว่าจะทายกำนันคิดกอกแน่เพิ่นบอกว่า ต้องมายุ่งครับผมขั้นตอนนั้นเพิ่นลุยเองเพิ่นว่า ไล่มา <laughs> ไล่เต้าหน้ามาก่อไฟครับผม <laughs> คนละหน้าที่เพิ่นว่า ยะกำนันคือ เออตั้งแต่เฮ็ดเครื่องพระพังมานี่โหดแล้วครับผม เริ่มอารมณ์บ่ค่อยดีครับ เมื่อกี้คลิปผมก็คิดว่ามันเอาไปส่งเพิ่นแล้วครับบ่ได้ไปส่งอยู่ งานที่เข้าแล้วบาดนี้ เอ้า มันจะติดบ่ได้ไฟ ได้เลยบ่นี่ เอาที่นั้นบ่ ตั้งเลยบ่บ่คือเฮ็ดก่อนก่อนเนาะเจอความร้อนอือ ไม่ใช่อีกจำเหนียวไหมว่างนี่แหละ สั่นโพด มีอันสั่นมั้ง ฮะ <laughs> หลุดพุดไปหมดนี่ เฮ้ยมีมีอันสั่นก็นี่ดิ
เอาทีมาแล้ว
อ๋อเท่ของมันบอก
นี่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 
นี่มันความร้อนมันอยู่ข้างบนนี่เตาหน้านี่
หืม
ความร้อนมันสิบ่ถือข้างล่างนี่นี่
ก็มันบังอันนั้นอยู่
มาอีกแล้วครับผม เผาข้าวหลามเทียเลี้ยงเบิดหมู่บ้านครับ ไฟแห้งเหรอ
แห้งก็ดีแห้ง
แม่นวะมันต้องจีดเดือดเนาะ
เออมันจะ
ถ้าบ่เดือดบ่สุกดิ
นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็
เดือดเดือด
ต่อไปเราก็ได้จะเป็นละมีละมีหรือไง
เออ
เขียนได้ได้ได้
มันต้องมีแนวคีบวะเนาะ
ได้นี่หรอ แนวคิดเยอะแยะ
นิสัยเดี๋ยวมาเนี่ย แนวคีบย่างป่า ไฟมาทางนี้ดิ คือบ่พอดอกด้วยดิ คือว่าเทศอ่ะเตาหน้า
มันนี่มากเลย ว่ามันเลิกง่ายก่อน เลยไหม
มันยากมันยาก <laughs> มือแล้วมันยากเห็นบ่มองบ่เห็นจำวานไหมว่าไหม เผาข้าวหลามของแท้ <laughs> เอาเผาข้าวหลามจังนึงจะหามหาหน้ากินข้าว จะกินข้าวหลามก็สิบ่จุกบ่แห้งหรอบ่ ข้าวหลามแต่ว่าจักบ้อง <laughs> อีตามากินข้าวอยู่ แม่นบ่ตอนน่ะ กินข้าวหลามนี่ อิ่มฮอดบ่ได้ตัวนี้ สุมไฟใส่อีกแล้วครับ สิใหม่หรือมันสิ บ่สุกเนาะบาดนี้ตอนหน้า มั่นใจฝีมือบ่นี่ เดี๋ยวจะได้ซิมกันว่ามันเป็นจังไดครับ สิสุกบ่รสชาติสิเป็นจังไดครับ สูตรเต้าหน้าเองครับผม <laughs> ขึ้นยังขึ้นครับขึ้นยังขึ้นไหม
ไม่ครับ
<laughs> ตอนนี้นะญาติบ่สุกครับผม แต่ตอนนี้นะไหมไปแล้ว ไม่ยังกันนะกำนัน เฮ้ยมันไหมดอกมันใน
ไม่ไม่
ไหมเฮาหนาอยู่
นั่นแหละเปลือกข้าง
เปลือกมันหนาเปลือกมันหนาพอดีแหละ เริ่มมืดแล้วครับบ้านนี้นี่มันจะย่างสิละคันมืด
หาอะไรบ่เจอ
<laughs> เริ่มบ่ว่าจะเริ่มครับมือตื้อๆแล้วตอนนี้ เออมือแล้วครับนี่เบิ่งเอาครับ มองข้างนอกบ่เห็นแล้วครับนี่ เอาอีบ่โดนดอก มันได้ใหม่แล้วติดตามครับผม กำนันจะเป็นคนซิมให้เบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บเพิ่นเป็นคนซิมน้ำเด้
เป็นคนเป็นคนปรุงเองดิ
เพิ่นปรุงเองเพิ่นซิมน้ำเองครับผม <laughs> เพิ่นต้องพิสูจน์เอง
รอมีบาเด้เก็บเก็บก่อนเก็บก่อน
เกิดยังขึ้นเตานะ
มัน
กำนัน เกิดยังขึ้นนี่
ลมลม
แม่บาทนี่เป่งได้บาทนี่เอ้ยเบิ่งบ่ได้เลยบาทพี่น้องไอ้เบิ่งบ่ได้เบิ่งบ่ได้
เออเจอเจอเจอน้องทง
ต้องอยู่ใจกัน
โอ้ยเบิ่งบ่ได้เลย
แล้วมันทำเนี่ยมันล้ม
เอาสู้กันละสู้กันละเกี่ยวออกรถ
จะห้อยสุกจะห้อยงมจะห้อย
พี่น้องครับผม
มีประตูเจ้าแบบขาดตึงให้กี่ประตูเลยน้อง
อืม
ไม่เอา
เผาบังคลามครับเป็นจี้ไปแล้วครับผม จี้บังคลาม มันเอียงหักเมื่อกี้นี่
นี่อันนี้มันหลุดนี่
หลุดใส่ขาหัก
ไฟไหม้
ว่าแล้วสูตรโบราณเนี่ยเขาเปลี่ยนพัฒนาพัฒนาเอาเหล็กเอาเหล็กบ่เสีย
เหล็กบ่บ่มี
<laughs> พี่น้องตอนนี้เป็นกีครับเอ้า สุกกันละไป
จะห้อยเอาเรามีเลยห้อย
เอาไปฟ้าได้ครับผม พี่น้องเดี๋ยวไปติดตามครับมันสิแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวกำนันซิมเอง
ดูครับ
<laughs> สุดเท่าหน้า
เละหมดเลยครับงานนี้
<laughs> โอ้ยสุกกันละกำนันมันสุกกันละ
เดี๋ยวให้ให้จะเออจะเออไปก่อน
หืม โอ้ยเอาไว้ต่ออีกดิ หาไว้ต่อเอาไว้ต่อ ยานโมสุก จากเผาเป็นกี จัดไป
ตั้งตั้งเจ็ดนี่
จังไดก็ต้องซิมให้ได้มือนี้
นั่นแหละต้องซิมให้ได้ดิ
<laughs> กันมันสิทดลองครับผม จากอันหนึ่ง มาซิมครับผมบานี่ พาโอ้หอมกระท่านหอม หอมแล้วหอมแล้ว วง หอมแล้วหอมแล้ว ยูยัง
เฮ้ย
ยูยังตียังซะบ่เหรอ เอ๊ะ กันนะไปดมยังกำนันนี่กำนันสิเตะเอาดิล่ะ
มารุ่นยนต์
<laughs>
อืม
แม่นบ่ ทำนี่พ่อบ่นี่
อืมเอาไทยก่อน
มันสิตกออกนะ
อืม
เห็นบ่พี่น้องครับผม จบกีบครับโอ้ฮ้อนฮ้อนกระเดากระเดาภาษาเพิ่นครับผมแม่นบ่ กระเดาครับมันฮ้อนครับผม
เดี๋ยวต้องบอกต้องบอกด้วยนะกระเดากระเดานี่กระเดาภาษาลาวกระเดากระเดา
อืม ภาษาเขมรเบิ่งครับกระเดากระเดา
ภาษาไทย
เรากระเดาจังงันจังงันครับผมแจ๊บติดตามครับผมตอนนี้หัวหน้าจิ้วจิ้วแก้ว ครับทีมงานกำนันทุ่งครับ มีสาวสวยบ่เฮาเนี่ย โอ้ลืมสวัสดีสวัสดีครับผมตะทุ่งกำนัน
ครับผม
สาเข้าเบิดแล้วบ่สาโคกระมินบ่มีบ่
อะไรนะ
โคกระมินบ่มีสาสู่ป่าวะ
ไม่มีหรอกหมดแล้ว
ว้า
ไปซื้อกระเดือไว้ใครอยากได้ปลาเยอะ
ว้าห้องเดียวห้องแต่เดียวห้องแต่เดียว
จบยังจบจบยัง
จบแล้วจบแล้วครับผม
จบแล้วนะปิดไปยัง